นอนนะลูก พากันนอนกลางวันกลางคืนไม่หลับไม่นอน กลางคืนไม่หลับไม่นอน กลางคืนไม่หลับไม่นอนนะ <laughs> แมวสองตัวนี้ มันไม่หลับไม่นอน กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน ไอ้ตื่นแล้ว ตื่นแล้วเหรอลูก <laughs> เขาเจ้าตักทั้งมันเปียกๆแล้ว เขาเจ้าบ่ตีมันแตกเด้
บ่ตากมันแห้งมันแห้ง
อืม
ฮะ
ฮะ
มันแห้ง
มันก็สิชื่นแน่นล่ะ นี่ครับผมพยทนแล้วก็มาหดน้ำต้นไม้ยามมื้อเช้า มันหนัก <coughs> มันหนัก เอา <coughs> ที่แล้วกุญแจรถไปไหนบ่ล่ะ
ฮะ
ที่แล้วกุญแจรถไปไหนบ่ล่ะ
มันสิไปยัง อันนี้มันจะจอดรถสิมันสิหันบ่
นะ
ไป
เมื่อคืนไป <laughs> มาเอารถไปเบิ่งหมอลำ เมื่อคืนมาเอารถไปเบิ่งหมอลำซั่นดอกว่า
เรื่องเก่า
เออวัดจอมศรีว่าซั่นว่าส่วนข่อยอยู่ข่อยโอ้ขี้คร้านบ่ไปดอกเอารถไปรถ นี่ครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้า
ก็แห้งโลด
แห้งอยู่
แต่ว่าผมก็ได้ที่อะไรวะ
มันท่านได้เป็นก้อนไงเขาเจ้าก็ นี่แหละ
ตากมันแห้งกว่านี้นะ
อืม
เดี๋ยวจะก่อนนี่ก็บ่เกิดเชื้อรา ถ้ามันแห้งเขาเอาใช้มันจะเกิดเชื้อราว่าหดน้ำแล้วตายจากขาตากเชื้อรามันตาย
อืม อืม
ขี้ข้วยมันยังบ่เข้มแห้ง
อืม ข่อยบ่เข้มเลย โอ้ สมไพนี่ข่อยก็นั่นเลย สมไพนี่ก็นั่นเลยนั่นอยู่ครับผมเนาะ ก็ ค่อยว่า กัน อู้ดอกสวยงาม ดอกสวยงามดอกสวยงาม อุ้ยนี่ไง นี่ไงใกล้ๆดอกสวยงามนะครับผม คราวนี้เป็นดอกเยอะอะ นี่ครับตอนนี้มันก็จะเป็นดอกสีเหลืองนะ FC ตอนนี้มันก็จะเป็นดอกสีเหลืองนะ นี่ตอนที่แบบมันดอกมันเกิดแล้วมันจะเปลี่ยนสีนะโอ้ยสวยงามเลยครับผมนี่อันนี้ดอกคือมันดอกมันหล่นแล้ว ดอกมันหล่นแล้วเนี่ย จะออกเป็นสีแดงนะครับผม ดอกหล่นแล้วจะออกเป็นสีแดงนะครับผม แรกๆมันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผม ดอกสวยงามมาก ดอกสวยงามมากดอกสวยงามมากโอ้นี่ครับผม ตอนแรกดอกเป็นสีเหลืองนะทีนี้มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้นะครับผมโอ้นะครับดอกโพธิ์เจ็ดสีนะครับผม ดอกโพธิ์เจ็ดสี อันนี้คือมันหล่นแล้วนะครับผมเนาะ ตอนแดงๆก็จะออกเป็นสีเหลือง แบบนี้ <laughs> ว่า ดอกโพธิ์เจ็ดสีนะ เปลี่ยนสีแล้ว มันหล่น นี่ครับ ต้นโพเจ็ดสีนะครับผมต้น ไงเห็นไหม
ไม่เอา
ดอกโพเจ็ดสี
เป็นสีกันนะก็ดอกอันพุดอันนี้ เป็นสีอันนั้นมันสีม่วงมันออกสีขาวสีตะโลนมันแก่
อ๋อแรกแรกแรกๆเป็นม่วงดิ ดอกอันนี้แรกก็สีแรกแรก
นั่นดอก
แรกๆก็จะเป็น
ขึ้นดอกหวานไหมนี่ ใส่ดอกสีม่วง
อ๋อนี่เด้ แรกๆก็เป็นสีม่วง อันนี้คือกัน
มันก็เปลี่ยนออกเป็นสีขาว
พอเป็นสีขาวเปลี่ยนสี
นี่เปลี่ยนเป็นสีขาวมันจนแห้งโดนเนี่ย ดอกอันนี้
ครับ อันนี้ก็สีเป็นตอนแรกเป็นสีเหลือง
สีเหลืองสีคือใบมันน่ะ
ตอนสีร้อน คือใบมันสีเหลืองสีเขียวนี่แหละเต้
ใบมันหลด ซึ่งสีเหลืองอะไร
เห็นเนาะทางเทิงคน มันเป็นดอก
โดนข้างซ้ายดอก
ออกทางซ้าย
ยังไงเปลี่ยนเป็นสีนี้ให้กันนี่อันนี้เหลืองนี่แต่บางเด้อ
มันกำลังสิเป็นแดง ข้างดอกเทิงกำลังสิเป็นสีแดง อันนี้ก็ผัก อันนี้คือเกิด ห้างแท้
เขาจงว่าตาย
อันผักกาดหินเกิดหนาตึ๊บเลย
ขนาดว่าห่อหนาหันว่าหนาอันนี้ว่าบ่หนาอันนี้เกิดหนาว่าบ่ช่องซะมัน
เออ เออ
อันนี้ว่าบ่ช่อง หนา มันจะเกิดจะได้แห้ง
มันแห้งคักเนาะ
ถ้ามันเว้นของน้ำไว้สิ มันยังเหี่ยวหมดคำมา
เออ
ไอ้ว่าทุ่มเหี่ยวเขาก็มาขึ้นน้ำมูอยู่นี่อันนี้มันทุ่มไม่ขึ้นแน่
ตัวใดดินซุ่มๆยังขึ้นเนี่ย มันแดดร้อนคัก
ตรงนี้ดินมันขาดน้ำเร็วมันจะ
บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศบ้านสวนทองไห้ทองนา นะครับผมเนาะ พ่อเฮ็ดงานแล้วล่ะ เอาเพิ่นตากขี้ควาย กับแมว เอาหมาไปอยู่ทั้งบ้านแล้วบัดนี้ หมาไปอยู่ทั้งบ้านแล้วแมวลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว หมาไปอยู่ทั้งบ้านละสองตัวนะ นี่นะครับผมเนาะก็นี่แหละครับผม บ้านนาเฮาเนาะ บรรยากาศบ้านนา นะครับผม อันนี้ ตอนนี้ก็มาดูโพเจ็ดสีของเรานะครับผมเนาะ นี่ครับโพเจ็ดสีของเรานะครับผม ที่เพาะชำไว้นะครับผมนี่ก็เริ่มจะแตกรากแล้วนะครับผมตอนนี้ยังไม่สามารถจำหน่ายได้นะครับผมเนาะ ตอนนี้ยังไม่สามารถจำหน่ายได้ยังไม่ได้มาตรฐาน ที่เรา พูดไว้นะครับผมต้อง30เซนนะครับผมต้องให้เขาเกิดรากแบบแข็งแรงก่อนแล้วก็มีความสูง30เซน นะครับผมตอนนี้ก็เพาะไว้อยู่1 2 3 4ตอนนี้ที่ยังไม่ตายนะครับที่เราปักชำไว้นะครับผมก็1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6เพิ่งจะเพาะชำติดอยู่6ต้นนะครับอันไอ้ที่เหลือบางต้นก็ตายนะครับผมนะ6ต้นนะครับตอนนี้มีอยู่6ต้น7ต้นกับไอ้กระถางนี่มันที่มีอยู่2ต้นนะครับผมกระถางนี้ติดทั้ง2ต้นนะครับผมเนาะ ก็7ต้น6ต้นเอาถือว่า6กระถาง นะครับผม ก็ เพาะไว้นะครับผมเพาะพันธุ์ไว้นะครับให้มันสูงให้มันยาวถึง30เซนก่อนเด้อครับ FC เด้อนะครับผมเนาะเราถึงจะจำหน่ายได้นะครับผมเนาะไม่งั้นก็ FC ก็จะไม่ได้ไอ้นี่นะครับผมได้ตาม ขนาดที่ต้องการนะครับผมโอ้บักพริกต้นนี้ไหม คนบ่เก็บกินไร คนบ่เก็บกินไรกะ อันนี้ก็ โซนตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนปลูกต้นไม้นี่ บักพริกต้นนี้แก่เบิดแล้วโอ้ยเบิ่งดู FC พี่น้องครับผม บักพริกต้นน้อยๆนะแต่หมากเต็มต้นนะครับผมสุกเบิดแล้วครับผม นะครับก็จะเป็นพวกบอนสีพวก พืช ต้นนี้นะครับผมโซนนี้นะครับผมก็จะเป็นไม้ประดับนะครับผมพวกไม้ประดับนะครับ ก็ทำเป็นโซนเป็นโซนไว้ครับผมเนาะ นี่ครับผม แล้วก็ นะครับพอเลี้ยงไว้เป็นสั้นๆแล้วครับผมเนาะนี่บรรยากาศทงไฮ่ทงนานะครับผมยามมื้อเช้านะครับโอเคครับผมนะครับผมเดี๋ยว ไป ซื้ออาหารให้แมวกันนะครับผมอาหารแมวเบิร์ดนะครับเมื่อวานลืมซื้อนะครับตอนแรกว่าจะซื้อให้มันแล้วแต่ลืมนะครับผมโอเคผมไปซื้ออาหารแมวกันนะครับผม FC สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ